มันเป็นทางป้าไงลูกเนี่ยเราเข้ามาเราเข้ามาศึกษาธรรมชาติ แล้วมา กลับไหวไหมเนี่ย หนูไม่ต้องกลัวหนูหมากับป๋าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ป๋าดูแลหนูเองโอเคไหม ไป
ว่าไม่ต้องเดินหน้าค่ะ
เวิร์นไปเร็วสิ เวิร์นไปดิ ไป โอเค ไม่ต้องกลัวนะ ป๋าจะดูแลหนูเองโอเคไหมป๋าสัญญาโอเคไหม
ทำไมทางมันเยอะจัง
มันเป็นทางป้าไงลูกเนี่ยเราเข้ามาเราเข้ามาศึกษาธรรมชาติ เรามาดูที่
อ๋อ เออ ป่าอันนี้มันคือทางเสือ
ใช่ใช่เราต้องรีบด้วยต้องเร่งเครื่องแล้ว
อ๋อเสือมันได้
กับกระต่าย นี่น้องมันทางนี้
นี่
เต่า
เต่าตัวใหญ่มากเลยน้องผล น้องผลเต่าตัวใหญ่มากพอมาดูเต่าดิ
เฮ้ยผลไม่เอานิ้วแย่นะ
อะไรก็ไม่แล้ว
ไม่เอานิ้วแย่นะมันตัวใหญ่มาก
ตัวเป็นแสน
ฮะ
ตัวเป็นแสน
นี่
โอ้ยยา
ใหญ่มาก
ไอตัวนั้นเล็กจัดไอตัวนั้นอ่ะ
เล็กจัด
น้องผลไม่เอานิ้วแย่นะมันงับไม่ปล่อยนะ
อืม น้องผลดูน้องผลดูน้องผลดูกล้องน้องผลดู
มันจ้องใหญ่เลยนะ
โอ้สโลปสโลปไปปาดมา
อืม I love you
ใช่กระต่ายสนุกอู้
นี่ไงกระต่ายกระต่ายกระต่าย
สวัสดี สวัสดีเจ้ากระต่ายน้อย สวัสดีเจ้ากระต่ายน้อยก่อนเลยน้องหวน
สวัสดี
เจ้ากระต่ายน้อย
หนูสวัสดีมันเลย
หนูสวัสดีมาแล้วเหรอหนูชอบตัวไหนหนูชอบสีไหนครับ โหบ้านกระต่ายมันสวยมากเลยนะน้องหน
เข้าไปนะ
น้องหน
เข้าไปละ
บ้านกระต่ายมันสวยมากเลยนะ
เขาไม่เข้าเป้า
ไปเข้าไปดูหมาก่อนไปลูกไป
นี่ไงมา
ป้อนอาหารมาแพ้คาปิบาร่าด้วยนี่ได้นะคะ
อืม มันกินฟางอยู่นะ ให้ดวงวนๆไปดูมันนี่
อยากให้อ่ะ คาปิบาร่า
ไปเดินดูก่อนเดี๋ยวดูว่าเราจะมาให้อาหารอะไรได้มั่ง ไปเราไปเดินดูก่อน ไปเดินดูก่อนว่ามีอะไรมั่งเซอร์เวย์ก่อน นี่เพื่อนเพื่อนเห็นแพะไหม
แพะหรือแกะทำไมขนมันสวยจังอะ
แม่ แม่
อันนี้แพะหรือแกะ
ไม่รู้
แม่
แพะไม่ใช่หรอ
ที่มันทำไมที่มันเล็กจัง แฮ่ ขอจับหัวหน่อย
ทำไมขนมันสวย
แฮ่
ให้อาหารปลาคาร์ฟที่เวเนโต
ปลาเยอะสวยมาก
ปลากินไหมน้องผล
ปลาเยอะ โอ้ยปลาโดด ปลาไม่หนาวเลยนะ
น้องผลปลากินไหม น้องผล ปลามันอ้าปาก
ปลาปลาปลามันไม่หนาวเหรอแม่
หนาวไหมล่ะ
ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ
มันทำได้ยังไง มันรอฟังหนูใหญ่เลยไหม
มันรอหนูให้ใช่ไหม
อืมอืมมัน
มันรอน้องผลให้
มันรอหนูใหญ่อ่ะ
อืม
อืมมันมาฝูงเลย
มาเป็นฝูงเลยใช่ไหม
อืม ต้องรีบให้แล้วแหละ
อุ้ยดู
ป้อนมันไปเอง
หิวจัดเลย มันขี้กันแล้วเนี่ย
ถามมาแล้ว
ถามมันแล้ว แล้วเดี๋ยวไปล้างมือด้วยนะ
เพราะว่าจับอาหารปลามา
ใช่
ขออีกก้อนได้ไหม
อะไรอีกก้อน
อาหารปลา
ค่อยๆให้สิลูก
น้องค่อยๆให้มันกินไม่ทันแล้ว
เฮ้ยปลามันมาแย่งเป็ดแล้วเนี่ย
เออปลากับเป็ดมันอยู่ด้วยกันได้ มันเป็นเพื่อนรักกัน
แม่
ไม่ชูสูงเลย
ของแต่นี้นะ
มาก
อันแม่
มันเป็นไง มันมันจิกเท้าพอดปะนะพอดเดี๋ยวตกน้ำ
รับลึกปะ
นี่ อันนี้เอาเอาเด็กๆเด็กๆมาเร็ว ไปดูเป็ดดิ อ่ะพี่พอสเดินไป พี่พอส พี่พอสนี่ตัวอะไร เป็ด อืม เป็ดสวยๆเลย นี่คือตัวอะไรครับ
เป็ด ไอ้ตัวสีขาว
เดอะฟิน ฟินอะไรนะ ใช่ที่ไหน
ซินเดอเรลล่า
ฟินเดอ นี่พี่พอจะมาจะพาพาไปดูเลยนะ
ปลาหมา
ดูโชว์หมา หมามันจะทำอะไรได้นะ เพราะว่าหมาจะทำอะไรได้บ้าง
ตอนแกะ ตอนแกะเขารู้ว่า
ตอนแก่เหรอ ตรงนี้ไหมนั่งตรงนี้ไหม ตรงนี้น่าจะคนไม่เยอะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหรอก
มาแบบว่าขับเคลื่อนล้อใหญ่มาเชียวส่งตัวได้ยอดเยี่ยมมาก
มานี่ก่อนเดี๋ยวมามา
มาถึงแล้วก็สวัสดีค่ะ
ผลมานี่ผล ผล
เฮ้ย
ผล มายืนหน้าป๋าเร็ว ขอยืนตรงนี้
แข็งแรงเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะทำได้แบบนี้นะสุนัขบ้านเราก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนิดนึงนะคะ นี่คือรัวค่ะ รัวเป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์สตรองอายและนะคะอายุ สิบเอ็ด ขวบเป็นเพศผู้ ส่งตรงจากนิวซีแลนด์
A few moments later.
<laughs> น้องผล น้องผล มันดูดแรงเหมือนน้องผลปะ นี่ค่อยๆค่อยๆดูดค่ะ อ่ะจุ๊บ มันจะจุ๊บหน้าน้องผลแล้วดู
กันนะ เดี๋ยวกันนะ
<laughs> กินแรงจังฮะ กินแรงจัง หมดยังหมดแล้ว
นะ โอ้เข้าแล้วหนึ่งลูกเตะอีกอีกอีก
เป็ดแม่นจัด
เข้าไหม โอ้โหเตะเบาไปหน่อยอะ แรงๆหน่อยเตะแรงๆหน่อยให้เข้ารูนะ
ต้องแรงมาก
โอ้ยเตะเข้าจริงด้วย เออไม่เป็นไร เอาไหมเอาไหม เล็งเล็ง เอ้ย โอ้เข้าหนึ่งลูกเก่งมาก